หมุน หมุน
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ไป นั่งม้าหมุนกัน เออ ก็มีม้าหมุน มี ชิงช้าสวรรค์อะไรพวกเนี้ย คือเรื่องของเรื่องเด็กอยากจะมา ขี่ม้าหมุนกันนะคะ ก็พาเด็กมานิดนึงนะคะ หลังเลิกร้านแล้วนะคะ ปิดร้านทุ่มหนึ่งก็แวะพาเด็กมานิดนึง นะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ ค่ะสำหรับงานชมชิมช็อปอยุธยาแฟร์นะคะ ก็มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาถึง สอง กันยา สองห้าหกสาม นะคะ อยู่บริเวณด้านข้างบึงพระรามนะคะ ฝั่งสถานีตำรวจนะคะ ที่อยู่ตรงวงเวียนอยวนะคะ แล้วก็ ภายในงานเนาะก็ วันนี้สัตวแพทย์แม่จ๋าก็จะพามาอยู่แค่โซนของเด็กเล่นนะคะ ก็จะของโซนของกินเนาะไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ เพราะว่าอิ่มกันไปแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ก็จะเห็นมีเอ่อมาชิงช้าสวรรค์บ้านลม แล้วก็ส่วนที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นรถรางซิ่งนะคะ อันนี้ก็จะสำหรับเด็กโตนิดนึง เพราะว่าจะมีความเหวี่ยงๆตรง เวลาลงเนิน อันนี้ก็จะเป็นเทมโพลีนนะคะ สำหรับให้เด็กโดดเล่นดึงดังดึงดังกันแบบนี้เลย และก็นี่เลยค่ะ เป้าหมายของเรานะคะ ก็คือม้าหมุนนั่นเอง เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราไปซื้อบัตรก่อนนะคะ คนละ สามสิบ บาทต่อคนนะคะ ผู้ใหญ่ไม่ต้องเสียนะคะ ได้ตั๋วแล้วเราก็ ขึ้นเลย แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปเลือกกันเนาะ เอาตัวที่เราชอบดีกว่า เอาตัวไหนนะคะ น้องปายเลือกม้าใหญ่ ส่วนน้องปุงก็เป็นม้าเล็กนะคะ ขี่ม้าจริงแล้วก็มาขี่ม้าหมุนบ้างเนาะ เด็กๆก็ชอบกันเนาะ สนุกกันใหญ่เลย เห็นหน้านิ่งๆนี่แต่ว่าชอบนะเนี่ย รอบหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณห้านาทีนะคะ อ่า ก็เล่นกันไป โยกกันไป คุณแม่ก็คอยจับทั้งพี่ทั้งน้องเนาะ เออ นะคะ อ่า เสร็จแล้วหมดรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสถานีต่อไปดีกว่า ไปไหนดีเนาะ อ่า นี่มาที่นี่เลย รถรางนะคะ อันนี้ก็ให้นั่งกันสองคนพี่น้องนะ นั่งคันเดียวกันแต่ก็เสียรายหัวเหมือนกันนะคะ คนละสามสิบบาท ให้น้องนั่งกับพี่นะ ให้พี่คอยจับนะคะ รู้สึกว่ารอบนี้ก็จะมีเด็กน้อยเยอะนะ คนคุมก็ ไม่ซิ่งมากนะคะ ไม่ปล่อยเครื่องซิ่งมากก็ อ่า ไปละ คุณแม่ก็คอยลุ้นๆอยู่นะ ว่าน้องปุงจะร้องไหม แต่ก็โอเคผ่านไปได้ ไม่ร้อง อ่า ลงเนินแล้ว ลง ลงเนินละ อ่า ลงเนินละ อ่า นี่เขายังยั้งยั้งให้หน่อยนะคะ ไม่ซิ่งมาก เนาะ อ๋อ คุณพ่อคุณแม่โบกไม้โบกมือให้กำลังใจกันใหญ่เลย โอ้ หน้านิ่ง หน้ายังนิ่ง โอ้โห โอ้โห นี่ นะคะ หนุกหนาน อ้าว หมดรอบ ลงได้ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูสถานีต่อไปดีกว่า นี่เลยทดสอบความแม่นยำ นะคะ ก็ เราซื้อสามชุดห้าสิบบาทนะคะ ทดสอบฝีมือกัน นะ ให้คุณพ่อก่อน ให้คุณพ่อก่อน นัดแรก นัดแรก ปั๊บ ไม่ลง มา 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 นัดสอง นัดสอง ไม่ลง <laughs> มา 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 แม่เอง แม่เอง โอ้โห มาดู มาดู มาดูแม่ซะก่อน นี่ มาแล้ว มาแล้ว ได้ไหม ได้ไหม ได้เปล่า ป๊าบ ลงไปหนึ่งแล้วค่ะ ลงไปหนึ่งแล้วค่ะ อ่า มา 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 ให้รู้ว่าไม่ได้ฟลุก เมื่อกี้ไม่ได้ฟลุก มา อ่า อ่า มา ตัวที่สองได้ไหม ได้ไหม ป๊าบ ไปแล้วค่ะ สองนะคะ อ่า อ่า อีกทีนึง ไขข้อกังขา ลงไม่ลง ลงไม่ลง เล็งก่อน เล็งก่อน เอาไหนดีว่า อ๋อ ลืม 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 ลืมเซตเครื่อง อ่ะ อ่ะ ไหนดี ไหนดี ได้ไหม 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 ปั๊บ นั่นเป็นไงล่ะ ไม่ได้โม้ อ่ะ มา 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 เดี๋ยวให้ ให้ลูกสาวลองบ้างนะคะ น้องปายลองบ้างเนาะ อ่ะ ดูซิ จะได้ไหม อ่า เล็งกันนิดนึง นี่เขายิงเป็นนะ เอาผ้ารองให้เขานิดนึงนะคะ ลงไปหนึ่ง เป็นไงล่ะ โอ้โห แม่ดีใจใหญ่ นะคะ ที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็นโซนของกินเนาะ อ่า นี่มาซื้อไอ้ตัวหนูเนี่ยนะคะ ตัวละสี่สิบบาท น้องปายเขาอยากได้เนาะ อ่ะ ซื้อให้เขาตัวหนึ่งนี่เล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้ อ่า เล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้ นี่เล่นอย่างนี้นะแม่ อ่ะ ต่อไป เอาใจน้องปุงบ้าง อยากเล่นรถบังคับ อ่า อ่ะ อ่า แม่ให้เล่นนะคะ สิบห้านาที สามสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นมีรีโมทให้เนาะ แล้วก็บังคับตามในรางเนี่ยเนาะ พ่อก็จะช่วยเล่นไม่เอาไม่ยอมปล่อยรีโมทนะ อยากเล่นด้วยตัวเองนะคะ น้องปุงนี่ชอบเล่นรถมากๆเลยเนาะ ก็สำหรับงานนี้นะคะ ก็ใครว่างก็ไปเนาะ ถึงวันที่สองกันยานี้นะคะ ก็ขอบขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์สัตวแพทย์แม่จ๋าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย